แบกความช้ำมาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้ฝืนคำแม่หนีตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือเพราะเชื่อในคำสัญญา หวังให้รักนำพาผลออกมาน้ำตาไหลรินโอ้ยแม่ร้องเพลงที่เป็นอดีตของแม่มาก่อนได้ยินเพลงนี้ไม่ได้เลยน้ำตาท่วมทุ่งเลยแต่วันนี้ไม่ท่วมแล้วค่ะ วันนี้แม่มานี่เลยเมนูเด็ด เคล็ดลับเพียบใครๆก็วอนมาขอมาแม่จัดให้หน่อยว่าจะไม่จัดแม่ทำใจไม่ได้กับคำอ้อนของลูกแม่เลยจัดซะเลยนี่เลยหมูสามชั้นคั่วน้ำปลาวันนี้เลยนะหมูสามชั้นคั่วน้ำปลาเดี๋ยวมาดูซิว่าหมูสามชั้นคั่วน้ำปลาของแม่น่ะคั่วยังไงให้มันหอมไปนู่นหอมไปนี่หอมไปนั่นโอ้โหหอมมากเดี๋ยวไปดูกันว่าวัตถุดิบมีอะไรมั่งไม่ยากเลยนะอันนี้อร่อยเวอร์จริงหนูติดใจอ่ะนี่หมูสามชั้นมันก็ต้องมีสามชั้นเห็นไหมรากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือนิดหน่อยน้ำปลาต้องมาซอสปรุงรสต้องมาน้ำมันพืชต้องมาน้ำตาลแต่ก่อนที่พวกนี้จะมาเดี๋ยวแม่จะบอกว่าจะมาทำอะไรกับหมูดีหมูอ่ะถ้าเกิดเรามาทอดน้ำปลาอย่างเดียวมันจะแข็งมันกรอบแบบแข็งๆแต่ของแม่มีสูตรกรอบข้างนอกมันนุ่มข้างในเดี๋ยวไปดูซิว่า ไอหมูสามชั้นคั่วน้ำปลาของแม่น่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าเดี๋ยวเรามาล้างหมูกันก่อนว่าล้างหมูทำไม ให้มันไม่มีคาว
Okay.
คาวหมูเหมือมันจะมีคาวนะแม่ใส่เกลือลงไปแล้วนะนี่แปลกนะหมูเนี่ยเห็นไหมตอนแรกสีมันซีดๆนะ พอเราขยำเกลือลงไปน่ะเลือดมันแตกดู สีมันจะมาเลยนี่คือเรื่องจริงว่ะ โอเค แค่นี้ ไป ทอกอุ้ยหมูสามชั้นที่เราล้างด้วยเกลือสะอาดสะอ้านแล้วหนูใส่ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะ
Okay.
น่ากินน่ากิน อ่ะนี่อีกอ่ะ จากนั้นหนูใส่น้ำปลาลงไป หนูต้มไปอย่างนี้นะต้มน้ำปลาไปเรื่อยๆเลยจนฟาหมูจะสุกแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าหมูสุกแล้วทำยังไงกับน้ำปลาที่เหลือ อ่ะนี่นะเหตุผลที่แม่ใส่น้ำปลาลงไปด้วยน้ำรสชาติของน้ำปลาน่ะมันจะเข้าไปในเนื้อหมูถ้าหนูอ่ะต้มหมูเฉยๆอ่ะมันจะจืดแล้วก็กระด้างจากนั้นยังไม่พอหนูใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วหนูก็ปิดฝานะลูกต้มมันไปเลยหนูจะไปไร่ไปนาไปไหนก็ไป20 นาทีให้กลับมาดูมันใหม่ไปแล้วเนาะ
Okay.
นั่งรอหนูเห็นมันมีฟองหนูก็มาตักฟองทิ้งนะลูกเนี่ย นี่ หนังพองแล้วเดี๋ยวรอให้หนังพองไส้ก่อนนะจ้ะปิดไว้ก่อนลูกไป นั่งรอหมูนี่เราก็เตรียมสามเกลอนะรากผักชีกระเทียมพริกไทย นี่แม่เพิ่งได้ของขลังมารับรองเลยหนูฟังแล้วหนูจะขนหัวลุกเลยแม่เพิ่งได้กุมารกับนางฝักมากุมารอิทธิฤทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยนางฝักก็ฝากเรียกลูกค้าของแม่เข้าร้านมาแม่ได้มาจากลุงแต่ว่าลุงแม่ตายไปแล้วนะโจรขึ้นบ้านนี่เลยรัวยิงปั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 ง ลุงแคล้วคลาดไม่เป็นอะไรเลยสักพักผ่านไป5 นาทีปังปังปังคราวนี้ตายสนิทเลย
ไหนบอกแคล้วคลาดปลอดภัย
อ่ะนางฝากไงดันไปฝากเรียกโจรเข้ามาอีกรัวปังปังตายสนิทเลยเห็นไหม <laughs> ฮาหน่อยดิ <laughs> เอางี้ดีกว่าโอ้ไม่รู้แล้ว นี่แหละกูฮาแล้วกูตำแล้วอ่ะรากผักชีใส่ลงไป
Okay.
ตำพริกไทยใส่ลงไป โอ้ย อ้าวกระเทียม นี่แหละอร่อยตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยดูดิสูตรแม่ คั่วน้ำปลาโอ้ย สามเกลืออันนี้หนูต้องตำให้แหลกนะลูกเมนูนี้ต้องแหลกหน่อย นี่นะแหลกประมาณนี้นะลูก
Okay.
โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมูกันลูกว่าหมูที่เราต้มไว้น่ะมันใช้ได้หรือยังหนังมันพองหรือยังหมูมันนุ่มหรือยังไปเลยจ้า กินได้แล้วอะแม่ทำเมนูนี้ทีไรนะ ตามผิว ตามตัวตามหัวอะไรของแม่เนี่ยมีแต่กลิ่นน้ำปลาลูกแต่มันหอมมากนี่ ดูน่ากินเนาะ เขาบอกเลยว่ามันน่ากินมากเลย ต้มไม่แห้งอย่างนี้เลยนะมันเข้าไปในเนื้อในหนังอย่างนี้เลยนะ นี่อย่างนี้เลยนะให้น้ำมันแห้งอย่างนี้เลยนะ
Okay.
ไปเดี๋ยวเราไปหั่นกันจ้า เอานะ หนูก็ใส่อันนี้ลงไปที่เราโขลกเมื่อกี้เนี้ยลูก นี่นะมันจะแห้งๆเหือดๆอย่างนี้นะเหยาะน้ำตาลลงไปนิดนึงแต่อย่าเยอะนะน้ำตาลนะเพราะว่า เยอะมากก็เดี๋ยวมันหวาน เนี่ยร้อนนะ คิดดูแม่ทำเรียวๆเพียวๆขนาดไหนแม่บอกเลยนะที่กำลังขยำอยู่เนี่ยแม่ร้อนนะ นี่นะแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะลูกนี่นะดูนะดูกันนะนะว้าวโอเค ไปขยุกขยิกคุกคิกคุกคิก ไปเดี๋ยวเราไปทอดกันลูก เอาละถึงเวลาโหมลงแล้วนะ
Okay.
แม่จะเอาแล้วนะน้ำมันแม่ร้อนแล้วใส่ลงไปเลยจ้า ปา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  ปุ้งปุ้งปังปังปุ้งปุ้งปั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 งปุ้งปุ้ง ปุ้งนั่นไงแม่ว่าแล้ว ฮ่าแม่จะปิดแล้วนะ ถ้าหนูไม่อยากให้มันปุ๊บปุ๊บปะปะหนูก็ไม่ต้องเอาหนังแต่มันจะขาดความอร่อยไปนิดนึงนะแม่เป็นคนชอบกินหนังแม่เลยไม่กลัวที่มันจะปุ๊บปุ๊บปะปะแม่ก็มีฝาหม้อไงเอาไว้ปิดปุ๊บปุ๊บปะปะของแม่ปุ๊บปุ๊บปะปะเนี่ย แต่แป๊บเดียวมันก็จะสงบลูกไอ้ปุ๊บปุ๊บปะปะเนี่ยแป๊บเดียวลูกแต่ก่อนจะแป๊บเนี่ยแขนแม่เนี่ยทุกวันเนี้ยบาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนักนี่โดนเข้าไปแล้วโป๊ะปะเปิดปุงปัง ปุ้งปุ้งปุ้งปังปัง นี่หนูก็คั่วมันไปอย่างนี้นะ คั่วคั่วคั่วอย่างนี้คนคนคั่วคั่วอารมณ์คั่วก็คือว่าแม่เอาไปคล้ายๆรวนนะลูกรวนกับน้ำปลานะลูกเนี่ยแล้วก็เอามาคั่วกับน้ำมันอย่างนี้ถ้าทอดก็ทอดปุ๊บอย่างนั้นอันนี้ต้องคั่วมันเพราะว่าจะให้มันสุกเสมอกันแม่ถึงเรียกว่าเมนูคั่วน้ำปลาลูก
Okay.
แค่นี้นะลูกดูนี่สีกำลังดีเลยนี่ นี่ดูดูโอ้โหสีสันน่ากินอลังการงานสร้าง เตรียมพับกบเตรียมพบกับเมนูหมาคั่วน้ำปูหมูคั่วน้ำปลาโอ้ยพอจะได้กิน เยอะอะเยอะอะแต่ที่แน่ๆอะไรก็ไม่รู้ล่ะ หนึ่งตอนที่แม่คั่วกับน้ำปลาในกระทะเรียกว่าลวนอะบ้านนอกเขาเรียกว่าลวนอะพอมันงวดเข้าไปนะแล้วมันติดก้นกระทะนะโหอารมณ์นั้นได้เลยหอมมากนี่ขอ2 ชิ้นนะลูกแม่เลงไว้แล้ว กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้มันมีเค็มมีหวานนิดหน่อยมาตัดกับเปรี้ยวกับเผ็ดของน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอบอกเลยสุดยอดจริง นี่นะ ไม่เอาเดี๋ยวเขาว่าเอาน้อยไปนี่นะ นี่นะ บอกเลยว่าสุดยอด โอ้ยขอบอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บเวอร์เบอร์ตองจริงๆแซ่บแซ่บอร่อยแซ่บเวอร์เบอร์ตองจริงๆอย่าลืมนะทำสูตรนี้นะแม่ขอบอกรสชาตินิดนึงคือมันจะเค็มหอมเค็มๆอ่ะแล้วมีหวานปลาแรมปลาแรมแล้วมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนะโหสุดยอดถ้าหนูไม่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูกินกับข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วมีจิ้มแจ่วอีกหน่อยนะแตงกวาสักลูกนะโอ้โหแก้เลี่ยนสุดยอดอ่ะได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วได้วิธีทำดีๆกันไปแล้วอย่าลืมนะกดเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแม่ไปแล้วแม่จะไปนอนกินน้ำตาเหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้นะไม่ใช่อะไรหรอกกัดลิ้นตัวเองเมื่อกี้นี้ ไปดีกว่าบ๊ายบายอย่าลืมนะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะบ๊ายบายแม่ไม่เอาอะไรไปทั้งสิ้นแล้วแม่กัดลิ้นตัวเอง ฮะ โอ๊ย โอ๊ยลืมจ้ะจ้ะกินแล้วต้องเก็บนะหญิงไทยเดี๋ยวเขาว่าเอา อันนั้นไม่ให้ไกลใช่ไหมนะหมูไม่ต้องใช่ไหม เอาไปเลยเอาจ้ะ